สวัสดีนักเรียนที่เข้าเรียนกับครูแล้วก็ไม่ได้เข้าเรียนด้วยกันนะครับ คาบนี้เราจะมาวาดรูปทรงกลมกันนะ กระดาษที่จะใช้เป็นขนาด เอ ห้า นะครับแล้วก็เอา เอ สี่ มาพับครึ่งนะครับ ประมาณนี้นะเราจะได้ไม่ต้องวาดให้มันใหญ่มาก เดี๋ยวเราวาดไปพร้อมกันเลยนะครับ ติด มุมให้เรียบร้อย เวลาเรียนกับครูนะครับในคาบก็สามารถวาดไปด้วยกันได้เลย ครับขั้นตอนแรกนะครับให้เรา ร่างทรงกลมนะ เป็นสองมิติก่อนนะครับนะเป็นเส้นวงกลมเฉยๆก่อน การที่เราจะทำให้มันกลายเป็นทรงกลมได้นะครับเราต้องแรงเงาแสงด้านในนะครับ เราร่างไว้ก่อนนะครับใช้ขนาด เอ ห้า พอ พอเราได้ทรงกลมแล้วนะครับ เราก็ แรงเงาด้านในนะครับโดยจับปลายดินสอนะครับไม่ต้องจับ ต้นต้นดินสอนะครับ ถ้าจับตรงหัวดินสอเนี่ยน้ำหนักมือเราจะแรงนะครับเราต้องจับปลายดินสอ ให้น้ำหนักของดินสอเนี่ยมัน กดทับลงไปนะครับให้เบาที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะว่าถ้าเราลงน้ำหนักเข้มเนี่ยเราจะแก้ไขได้ยาก เราต้อง ลงน้ำหนักที่อ่อนไว้นะครับ เราค่อยๆเพิ่มเข้มทีละนิดทีละนิดนะให้เราดูรูปตัวอย่างนะครับ หลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับให้นักเรียนแรงเงา ทับไปที่เดิมนะครับทับไปเรื่อยๆฝึกดูตัวอย่าง แล้วหรี่ตาดูแสงและเงานะครับ ตรงที่ครูแรงเงาอยู่นี้ก็คือ เงามืดนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถ กดน้ำหนักมือให้แรงขึ้นได้ หลังจากนี้ไม่มีอะไรมากนะครับเราก็ วาดไปเรื่อยๆแรงเงาเส้นไขว้ไปไขว้มานะครับทับไปทับมา มันก็จะเกิดน้ำหนักที่เข้ม ขึ้นนะครับ ให้เราฝึกดูแสงและเงาตามนี้นะครับ ช่วงเข้มสุดจะ อยู่ด้านล่าง ครูก็จะค่อยๆแรงเงาลงไปนะครับ เราจะสังเกตได้ว่ารูปทรง จะกลมขึ้นเรื่อยๆนะครับ และที่สำคัญนะครับอย่าลืมเว้น reflect ไว้นะครับ reflect ก็คือแสงในเงา จะอยู่ด้านล่างสุดของ รูปทรงกลมเลย เน้นเส้นขอบเพื่อความชัดเจนนะครับ เราก็จะเห็นว่ามันก็จะเริ่มกลมเข้าไปอีกนะครับกลมขึ้นเรื่อยๆ ตรงนี้เป็น Core of Shadow ครูก็จะเน้นให้เข้มเลย เราจะสังเกตนะครับว่าเริ่มกลมแล้วนะครับเริ่มกลมแล้วนะ ที่เหลือตรงนี้ก็จะเป็น Cast Shadow ก็คือเงาตกทอดนั่นเอง เมื่อวาดเสร็จแล้วนะครับสิ่งที่จะทำให้งานเราสวยขึ้นนั่นก็คือลายเซ็นนะครับนะให้เราเซ็นชื่อด้วย พอเซ็นชื่อเสร็จแล้วนะครับให้เราถ่ายรูปนะครับงานของเรา ให้สวยงามนะครับปรับแต่งสีได้หลังจากนั้นนะครับให้เรา เข้าใน Social Media ของตัวเองนะครับให้โพสต์เป็นสาธารณะนะครับ เอารูปที่เราวาดนี้มาลงได้เลย เราจะปรับฟิลเตอร์ให้สวยขึ้นก็ได้นะครับ แคปชั่นตามใจชอบเลยครับขอแค่ นะครับให้เราแฮชแท็กคำว่า ศิลปะกับครูเรือง กับ drawing ครับเท่านี้ นะก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้ยอดไลค์นิ่งก่อน แล้วค่อยแคปหน้าจอนะครับเอามาบวกเพิ่มในอัลบั้มนะครับที่ครูสร้างไว้ในห้องเรียนของเรานะครับงานที่สี่ ครับเท่านี้เป็นอันเสร็จสิ้นในการส่งงานวิชาศิลปะนะครับ สวัสดีครับ